วันนี้ DGA ขอพาไปชมบรรยากาศงานมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี รางวัลรัฐบาล Digital ประจำปี 2568 โดยมีนายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานมอบรางวัลในพิธี พร้อมมอบนโยบายทิศทางการขับเคลื่อนรัฐบาล Digital โดยภายในงานมีการมอบประกาศเกียรติคุณให้กับหน่วยงานที่ได้รับรางวัลพัฒนาการดีเด่นจำนวน 5 รางวัล รางวัลด้านการขับเคลื่อนองค์กรด้วยข้อมูล Digital จำนวน 5 รางวัล และการมอบโล่รางวัลรัฐบาล Digital ระดับกรมจำนวน 10 รางวัล ระดับจังหวัดจำนวน 5 รางวัล และรางวัลผู้นำองค์กร Digital ดีเด่นจำนวน 1 รางวัล ซึ่งการมอบรางวัลจัดขึ้นโดย สำนักงานพัฒนารัฐบาล Digital องค์การมหาชน หรือ DGA ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมหน่วยงานภาครัฐนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อยกระดับการทำงาน และเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการประชาชนให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต